ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องKAE BT ค่ะ วันนี้นะคะก็พี่จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเรียนนะคะ ก็คือมีน้องๆแบบว่า ถามเข้ามาว่าแบบปี 4 นะคะ เรียนหนักไหมออกฝึกข้างนอกเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่ง พี่จะบอกเลยว่า ถ้าพูดเฉยๆน้องๆอาจจะไม่เชื่อนะคะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูความเยินของใบหน้าพี่นะคะ ว่าแบบเอ้ยมันหนักจริงหรือว่าพี่มันสตอวะ หนักไม่จริงหรือเปล่า เรียนไม่หนักก็ว่าเรียนหนักหรือเปล่านะคะ แบบคือเรียนหนักในที่นี้ไม่ใช่แบบว่าเรียนในห้องเรียนเหมือนน้องๆที่เรียนกันนะคะ หนักในที่นี้ของพี่ก็คือแบบว่า เราต้องขึ้นแบบฝึกปฏิบัติงานจริงบนโรงพยาบาล แล้วก็กลับลงมาก็ต้องทำ paper ส่งอาจารย์นะคะ ซึ่ง ต้องทำทั้งหมด6เคส แล้วก็ทำ12 paper จะมีแบบเป็น short case สั้นๆ แล้วก็เป็น paper OPD แบบรวมนะคะ ก็คือแบบเป็นแบบเคสรวมใหญ่เหมือนรายงานนะคะน้องๆ ก็คือทำ6เคสแต่ทำ12 งานอะ อันนี้ก็คือเป็นแค่ของ OPD นะ ไม่ได้รวมของ ER ที่พี่มาฝึกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่ให้ดูหน้าจริงๆว่าแบบ เอ้ยพี่มันโกหกหรือเปล่านะ น้องๆดูเลยค่ะ insert ตึง เยินมาก คือแบบ เดี๋ยวจะขึ้นภาพตอนที่ล้างหน้าให้ด้วยนะ
คือหน้าสด
คือแบบไม่ไหวแม่แบบโอ๊ยนอนเร็วแล้วนะ เที่ยงคืนตีหนึ่ง อันนี้ขอบตาคือกบเยอะแล้ว คือแบบมาอยู่ที่ออกมาฝึกที่ข้างนอกนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลประจำอำเภอเนาะ ได้ไม่ถึงแบบเดือนหนึ่ง คือสิวขึ้นมาประมาณเกือบ 10-20 เม็ด อาจจะไม่ได้เป็นเพราะนอนดึกอย่างเดียว คือพี่ก็มากินอาหารรสจัด ส้มตำอะไรนี้ชอบกิน แบบปลาร้าอะไรอย่างนี้ ก็มันก็เลยทำให้แบบทั้งสิวขึ้นทั้งอะไร อยากจะโกหกว่าเรียนแบบไม่หนักน้อง ชิลมาก เรียนชิลสบายสบายค่ะ แบบว่า ตากแอร์แป๊บเดียวจบ มันไม่จริงอะค่ะ พี่พูดตามความเป็นจริงว่าแบบ ต้องตื่นเช้า สักประมาณ 6:30 อาบน้ำไปทำงานกลับมา ก็อาบน้ำกินข้าว เล่นชิล บ้างสำหรับบางคน แล้วก็ทำงานส่งอาจารย์ในพรุ่งนี้เช้า ก็คือมันจะเป็นวนลูปอย่างนี้ ซึ่งเราจะไม่มีเวลาแน่นอนนะคะ ถ้าจะบอกว่ามันไม่หนัก มันก็จะเป็นการแบบว่าโกหกน้อง แต่ถ้าจะบอกว่ามันหนัก มันก็จะเป็นการแบบว่าเอ้ยตัดขวัญและกำลังใจน้องหรือเปล่า แต่ถ้าสำหรับตัวพี่อะ คนอื่นพี่ไม่รู้นะ แต่สำหรับพี่ พี่ว่าช่วงนี้พี่ก็แบบ มันเรียนก็ถือว่ามันไม่หนักมาก แต่ว่าแบบ มันก็หนักแหละ เออก็หนักก็ได้แต่ว่าแบบไม่สู้ปี3อะตอนนั้นปี3คือไม่ได้นอนเลยอะแต่แบบมันคนละวิชามันก็แบบความยากมันก็แตกต่างกันซึ่งปี4มันก็มีเลเวลของการเรียนที่ยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอะซึ่งจะบอกว่าเรียนไม่หนักมันก็ไม่ใช่แต่จะบอกว่าหนักมากจนไม่ไหวมันก็ไม่ใช่ไงพี่ก็มายืนอยู่ตรงนี้อยู่เลย ซึ่งแบบอีกไม่กี่เดือนก็จะสามารถผ่านมันไปได้แล้วก็คือ ต้องอดทนแล้วก็พยายามค่ะถ้าน้องๆคนไหนที่แบบสนใจอยากเรียนพยาบาลมันหนักไหมคะพี่อะไรเงี้ยพี่ว่าแบบ พี่ไม่อยากให้ใส่ใจเรื่องความแบบเรียนหนักเรียนไหวไหมถ้าเราชอบอะมาเลยถ้าเราคิดว่าเราชอบถ้าเราคิดว่าแบบเราสนใจด้านเนี้ยก็ให้แบบมาเรียนเลยพี่คิดว่าทุกวิชาชีพทุกอาชีพอะคือมันหนักหมดแหละมันมีความหนักของตัวเองอะมันไม่ได้แบบว่าเรียนอันนี้สบายเรียนอันนี้หนักเรียนอันนี้สบายไปเรียนอย่างเงี้ยคือบางอัน คือทุกอย่างมันก็ยากมันมีความยากในตัวของมันอะถ้าอย่างพี่ให้พี่ไปเรียนอังกฤษนี่ พี่แบบมันเป็นสิ่งที่พี่ไม่ถนัดพี่ก็มันโคตรยากอะทุกคนแต่อันนี้ มาเรียนในสายที่แบบว่าพี่พอไปได้พี่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นมันไม่ได้ยากเกินความพยายามถ้าน้องๆคนไหนอยากมาเรียนก็ สามารถแบบนำไปตัดสินใจได้ไม่จำเป็นว่าต้องไปชั่งน้ำหนักความ ยากความง่ายเอาที่แบบว่าตัวเองไหวที่ตัวเองชอบแล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ สามารถแชร์ต่อให้เพื่อนๆที่แบบว่าอยากเรียนพยาบาลได้นะเพราะว่าพี่นะคะอยากทำคลิปเกี่ยวกับ การแชร์ประสบการณ์การเรียนพยาบาลส่งต่อให้น้องๆที่เขาไม่ได้แบบว่าอยากมาเรียนแต่ว่าไม่มีข้อมูลนะคะเพราะว่าพี่เคยเป็นหนึ่งในนั้นสำหรับคนที่แบบว่าไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนด้านนี้เลยนะคะพี่ก็เลยอยากจะทำแล้วก็ส่งต่อให้น้องๆนะคะไม่รู้ว่าจะถึงหรือไม่ถึงนะคะแต่ก็อยากให้น้องๆนะคะได้ข้อมูลก่อนที่จะเข้ามาเรียนนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ไปลาออกทีหลังนะคะว่ามันไม่ใช่ทางเรานะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย